ร้อนนะครับเนี่ย
นายกรัฐมนตรี
ตัวนี้ 100 กว่าบาทนะครับที่ซื้อมาเนาะ จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนไปจ้างเขามันไม่คุ้มนะครับเพราะว่า
ผมยินดีช่วยเต็มที่
มันถูก ราคามันถูก เราลองทำเองดูนะครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับ กดสวิตช์
ไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ปกติไฟมันจะขึ้นตรงนี้เนาะ
ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยปรับตัวร่วง
ทีนี้ไฟมันไม่ขึ้นนะครับเนี่ยมันหายไปเลย นะครับ เสียบปลั๊กครับ
อ๋อเหรอ
กดสวิตช์
เป็นประกาย
โอเค
ไปดูพ่อค้าขนมไข่เพลงลานี้หน่อยครับ
ถอดปลั๊กออกครับผม
ไปดูค่ะ
เรามองด้วยตาเปล่าไม่มีอะไรผิดปกตินะ แต่ตามประสบการณ์นะครับ
แล้ว
ยังไม่รู้ใช่ไหมใส่แมส
ส่วนมาก สวิตช์ตรงนี้จะ
ชอบคนแบบ
เรียกว่าอะไรมันเสียนะครับหรือว่า
คนทำมาหากิน
มัน
โปรไฟล์ดี
สกปรกนะครับหรือว่าสวิตช์ไฟขาดนะครับเดี๋ยวเรามาถอดตรงนี้ดู
โอ้ตายแล้วเท่ หล่อจริงเอาแมส
ถอดตรงนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าดูแล้วสายไฟ ดีอยู่นะครับดูไม่ชำรุดไม่อะไรนะครับลองถอดนี้ดูก่อน
นี่ฮะน้องแพรครับ
หายากเนาะหนูว่าเด็กแบบนี้แล้วก็มาขายเป็นพ่อค้าอย่างเงี้ยมาขายขนมอย่างเงี้ย
นี่ครับ
น้องเก่งนะชื่นชมอ่ะ
ตรงนี้ส่วนมากน้ำจะเข้าแล้วก็เกิดอาการ
นี่ยังไม่ทันเล่าเลยชื่นชมหมดเลย
ชื่นชมน้องดีทุกอย่างดีหมดค่ะข่าวนี้มีแต่เรื่องดีๆค่ะคุณผู้ชม
นี่ครับมันจะต่อกันตรงนี้ครับ
โอ้ยสวยผมอย่างนี้จ้ะ
นี่ไงนี่ไง
ถอด
ตรงปกอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ขายช่วงเวลาไหนบ้างคะคิวยาวไหม
เดี๋ยวเราจะเอาโซเล็กนะครับหรือว่า
พี่ต้องไปช่วงไหนถึงพี่จะได้ซื้อและได้คุย
ใช้น้ำมันจักรครับหยอดดูกัน
คุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับพี่
เสร็จแล้วครับผม
ตอนนี้น้องเรียนอยู่ม.เกษตรครับพี่
ก็น้ำมันจักรหยอดน้ำมันโซแลกก็ได้นะครับ
พี่อยากทำสวนพี่อยากทำสวนนะคะช่วยมาสอนวิชาเกษตรให้พี่หน่อย
แล้วก็เขย่าเขย่านี่ครับ บางทีตรงนี้มันสกปรกเฉยๆนะครับเพื่อนๆก็ลอง
ช่วงเวลาว่างก็มาช่วยคุณแม่ขาย
โอ้ยน่ารักเนี่ยเป็นไงล่ะทำมา
ทำดู
แล้วนี่เห็นไหมช่องทางติดต่อเขา
หากิน
มันเปลี่ยนได้นะครับ
ไหมเนี่ย น้องเป็นนายแบบด้วย
แต่นี่น็อตขาดหมดแล้วนี่
อ๋อเป็นโมเดลลิ่งเหรอคะ
นะครับน็อตมันสนิมขึ้นแล้วถอดไม่ได้ครับถอดมันก็หักเลยครับ
สนใจมาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำพริกพี่นะคะ
มีวิธีหนึ่งครับจับสายนี้จ้ำใส่กันเลยครับผมแล้วก็มาดูไฟมันติดหรือเปล่านะครับ
สองอย่างเลยค่ะ
เนี่ย
โอเค
พ่อค้าขนมไข่สำเพ็งครับตอนนี้
แค่นี้เดี๋ยวก่อน
น่ารัก
เป็นที่พูดถึงกันเกรียวกราวนะครับสำหรับน้องมิกคนนี้
เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูก่อน สังเกตว่าไฟตรงนี้จะติดนะครับถ้าเกิดมันได้นะ
ลูกค้าแน่นเลยสิเป็นข่าวอย่างเงี้ยทุกคนค่ะไม่ต้องมีหวังได้ไปกินแล้วแหละ
แน่นเลยก็บอกสไตล์โอป้าสลังเอโอ
นี่ครับติดแล้วครับผม
ป้ามาก
นี่ครับ
โอ้ยใจขอไปเรียกขอยาดมด้วยค่ะโปรดิวเซอร์
เพื่อนๆเห็นไฟนี่ไหม แค่นี้เองครับเสร็จแล้วครับผมนี่ส่งลูกค้าได้เลย
ชื่นชม
หายใจไม่ทั่วท้อง
มีควันออกครับแสดงว่าช็อตตรงนี้อยู่
มีคนยืนยัน
ว่า
อร่อยนะคะเคยซื้อบ่อย
นี่
ไข่ใช่ไหม
ถอดปลั๊กครับผม
ค่ะ
อ๋อควันจากน้ำมัน
ต้องชื่นชมเด็กสมัยนี้ขยัน
ขยันค่ะนี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ
เหม็นนะครับ
นะแล้วก็
ไม่อายทำกินค่ะ
จุดสัมผัสไม่ค่อยดีครับผมนี่อาจจะเป็นสวิตช์ตรงนี้เสียก็ได้
ธุรกิจของครอบครัว ที่น้องบอกว่าน้องภูมิใจ นะครับนี่เอามาให้ดูตัวอย่าง
อยากไปร่วมสร้างครอบครัวแล้ว
ลองติดต่อดูนะ
เหมือนจะใส่น้ำมันเยอะไป
เข้าแล้วออกยาก
ควันมันออก
ไม่เน้นบรรยากาศเน้นอุปกรณ์
เดี๋ยวผมไปใส่น้ำนิดนึงนะครับ ครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆมองดีๆนะครับเพื่อนๆจะเห็น เขาเรียกว่าสวิตช์ต่อนะครับ <coughs> มันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย คล้ายๆกับสวิตช์เอาหัวแตะกันอยู่นี้ครับแตะกันนี้ เวลาเรากดมันก็ปิดเปิดมันก็จะสัมผัส เปิดปิดมันก็จะสัมผัสปิด ปิดมันก็จะเปิดออกงี้ครับเป็นหัวเล็กๆต่อกันตรงนี้ เมื่อกี้ผมเอาโซเล็กใส่เข้าไปเนาะมัน ไม่ใช่โซเล็กครับน้ำมันจักรครับปรากฏว่ามัน ใส่เยอะหน่อยนะครับทีนี้ ควนมันออกเดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่แล้วครับลองต้มดู ครับน้ำใส่อย่างนี้เนาะ ตรงนี้เปิดออกได้นะเราทำความสะอาดได้ แล้วก็ใส่อันนี้ต้องทำเองนะเพราะว่า ถ้าเราไปจ้างเขาไม่คุ้มครับซื้อมา100 กว่าบาทเองครับผม แล้วก็จะดูตรงนี้ไฟมันติดอยู่นะอันนี้อยู่ในตำแหน่งเปิดอยู่ นี่ครับไฟมันติดอยู่ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูชัดแล้วกัน ถ้าเราปิดตรงนี้นะ ไฟมันก็จะดับเปิด ไฟก็จะติด ทีนี้มีควนออกตรงนี้นี่เห็นควนไหม เนี่ยเหมือนจะช็อตนะ แต่ว่าผมดูแล้วเหมือน บริเวณตรงนี้นะครับผมใส่น้ำมันเยอะไปหน่อย น้ำมันจักรเมื่อสักครู่เนาะผมหยอดลงไปเยอะ อย่าไปสัมผัสโดนพวกทองเหลืองทองแดงครับโดนแต่เฉพาะตรงนี้นะครับ เริ่มเดือดแล้วครับผม ควนเริ่มออกแล้ว นะครับ ความร้อนเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่มีควันออกมาแล้ว ลองปิดดูก่อน ครับปิดมันก็จะนั่นนะครับเราเปิด ควันก็จะออกมาหน่อยนึงเห็นไหม เหมือนจุดสัมผัสนะครับแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าเราใส่โซเล็กเยอะไปหน่อยนะครับมันไป เกิดปฏิกิริยานะครับเกิดออกเป็นควันอย่างนี้เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมันก็จะหายครับ ก็ต้มกาแฟอะไรได้ครับเดี๋ยวมันก็ตัดนะครับสักแป๊บนึงมันก็ตัด เดือดแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะตัดหรือเปล่าครับเราอย่าไปปิดนะครับถ้ามันตัดก็คือโอเคใช้ได้นะครับ ตัวตัดมันจะอยู่ด้านล่างครับด้านล่างสุดเลย ก็เวลาความร้อนขึ้นสูงปั๊บมันก็จะ เกิดการ ยืดตัวครับก็จะเด้งออกตรงนี้แล้วระบบมันตัดด้านล่างพอ ตัวทองมันร้อนมันเย็นนะครับมันก็จะติดกันเหมือนเดิม นี่ก็ยังไม่ตัดนะ โหนี่เดือดเลยนี่ จริงๆแล้วมันน่าจะตัดแล้วนะ ตัวตัดมีปัญหา เดือดแรงมาก ไม่ตัดนะครับไม่ตัดไม่ตัด ไม่ตัดนะแบบนี้ ลองปิดฝาดูก่อน มันไม่ยอมตัดครับอ๋อตัดแล้วครับผม หรือว่าผมไปโดนเมื่อกี้ไม่น่าใช่นะ มันต้องเอาฝาปิดด้วยนะ นี่ครับมันจะเด้งกลับคืนนะครับ ถ้ามันร้อนเสร็จแล้วมันจะเด้งกลับคืน ก็คือง่ายๆเลยครับ ผมคิดว่าไอมันน่าจะมาตรงนี้นะแล้ว เมื่อกี้ผมลืมปิดฝาไว้ครับมันเลยไม่ตัดนะครับพอปิดฝาปั๊บมันตัดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ตัวครอบไปปกติแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ลองเปิดอีกรอบนึงครับดูว่ามันจะตัดเหมือนเดิมปะ นะครับติดอยู่นะ ก็ประมาณผมว่าไม่น่านานนะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วมันก็จะทำการตัดเลยนะครับ ยังไม่ตัดเนาะ ตัดแล้วครับนะตัดแล้ว เดี๋ยวเด้งกลับแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบคลิปแค่นี้นะครับวิธีการซ่อมกานํ้าร้อนนะครับที่ไฟไม่เข้านะครับไฟมันไม่โชว์ตรงนี้เนาะ ก็อันดับแรกดูสายนะครับดูสายว่าขาดไม่ขาดเสร็จแล้ว เรามาดูสวิตช์ตรงนี้ครับตัวสำคัญนะครับก็มีโซแลกก็โซแลกฉีดเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้ามีน้ำมันจักรก็น้ำมันจักรก็ได้นะครับ ฉีดไปเล็กน้อยนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วถ้าเกิดไฟ มันวิ่งผ่านตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ การร้อนก็ใช้งานได้ปกติก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีกานํ้าร้อนลองเอามา test ดูครับ test ง่ายๆอันนี้ผมไม่ได้ใช้มิเตอร์อะไรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับเพื่อนๆที่ ฝึกซ้อมหัดซ่อมเครื่องไฟฟ้าถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมนะครับอย่าลืมนะครับเด็กอย่าลอกเลียนแบบนะครับเพื่อนๆใส่รองเท้าแล้วก็ หาอะไรรองอย่าวางที่พื้นแบบนี้นะครับต้องมีแบบนี้ หาอะไรรองนี้เนาะวางนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วสวัสดีครับ